อ่ะ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ พามาดูรถเกี่ยวข้าวโพดเราครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะ ภาพอาจจะไม่แจ่มสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นนะครับ รถข้าวโพดเรา จัดมาใหม่นะครับ สำหรับหัวเกี่ยวข้าวโพดอู่ลำพวนการช่างนะ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์อะไรนี่ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เจอเจ้าของนาเลย เจ้าของไร่ โอ้ย เหนื่อย เอ้า รถเป็นอะไรเนี่ย น้ำมันตันหรือเปล่าเนี่ย เสียงบึบบึบบึบบับบึบบับบึบบับเนี่ย ก็อาจจะแวะมาให้ดูสักนิดๆ นะครับ อาจจะยังไม่ได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเย็นแล้วอะเนาะ แบตผมจะหมด ก็เกี่ยวกี่แถวนะ ห้าแถวเต็ม ก็ฝักไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับ ก็พอได้ ฝักประมาณนี้นะ แค่นี้เอง นี่ครับ ไม่เท่าไหร่ ฝักยังไม่เท่าไหร่นะครับ โอ้ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นครับ เจ้าช้างของเรา เกี่ยวข้าวโพดนะ เดินไปแบบชิวๆ เลยครับ เรื่องการร่วงหล่นตามหัวงาน หรือว่าการเลี้ยวชนล้มชนต้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีนะครับ เพราะว่าพวกผมเป็นมือใหม่กันเลยเนาะ สำหรับการเกี่ยวข้าวโพดนะครับ ไม่เคยเลยนะ ก็เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งลองได้ 2 วันนะครับ การร่วงหล่นเสียหายกับการออกกับฟางหรือว่าออกกับตูดนี่ก็มีน้อยมาก ไม่ จะพูดยังไงดีล่ะ ก็ถือว่าน้อยนะครับ ไม่เยอะเนี่ย ก็ไม่มี แล้วออกเยอะป่ะ มันออกเยอะป่ะ กำลังกลับ เนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยมีนะเนี่ย อันนี้เป็นรอยกลางนะครับ ไม่ใช่รอยรถเหยียบ นี่เห็นไหม มีบ้างนะครับ เนี่ย โอ้ มีไม่ โอ้ แทบไม่มีเลยครับ แต่จะให้ไม่มี 100% นี่อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ อาจจะประมาณ 90% ครับ ข้าวโพดสดครับทุกคน ข้าวโพดยังสดอยู่นะ น่าจะยังไม่เกี่ยวไม่หมดนะครับ ข้าวโพดยังสดอยู่ ก็ตกลงกับเจ้าของไร่นะ รอกันได้ก็รอครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่ารอรถเกี่ยวนะ รอเนี่ยแหละ รอให้ข้าวโพดแห้งนะครับ เอาก๊อฟดันห้าแถวสบายๆครับ เต็มแล้วเนี่ย ชิวๆเลยครับ อาจจะให้ดูไม่เยอะเท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้ พอแล้วอ่ะ พอแล้วไง หรือว่าเอาแค่นี้
ไม่รู้อ่ะ เอาอันนี้
เอาอันนี้ให้หมดเหรอ ไม่ไหว อาจจะเกี่ยวแค่นี้นะครับ ว่ารอให้ข้าวโพดแห้งครับ ยังสดอยู่ งานข้าวโพดไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะก็รอกันได้ครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อย ว่าสีข้าวโพดเป็นไงครับ ก็การติดมากับแกนก็ มีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูดิ ลอง เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินนะครับ ให้ทุกคนดูเอาเอง ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะค่อยๆเดินไปนะ ก็ไม่ค่อย ไม่มีนะครับ ติดกับแกน ที่ว่าเม็ดติดกับแกนอะไรเงี้ยนะ แทบไม่มีนะ มีไหมเนี่ย ก็ไม่มีนะครับ แกนก็ปกติเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน เทละ เอ้า อย่าลืมครับนี่ หัวเกี่ยวจัดมาใหม่นะ โฉบเฉี่ยว อ่ะ สวยงามครับ โอ้ สดเกินครับทุกคน จับดูรู้เลยนะ ความสะอาดก็อาจจะมีพวกคันนี้ติดมานะครับ เพราะว่ามันยังสดอยู่นะครับ แต่อย่างว่าแหละ อย่างที่ผมบอกอะยังปรับอะไรกันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ พวกผมเป็นมือใหม่นะครับ ที่ทำรถเกี่ยวข้าวโพดนะ โดยรวมแล้วก็ดูดีครับ โดยรวมแล้วถือว่าไม่ขี้เหร่นะสำหรับมือใหม่ มันก็พอดูได้นะทุกคน มันไม่ใช่ว่าไม่ดีอะ เนี่ย ไงครับ เดี๋ยวถามความรู้สึกนะ เป็นไง เกี่ยวข้าวโพด
ม่วนวันเลย
เหนื่อยเหรอ ส่ายหัวเลย
หยุดย้อนเหนื่อย
ฮะ
หยุดย้อนเหนื่อย
ถามพ่อ พ่อเขารับไม่ใช่ไง คลิปนี้อาจจะให้ดูการทำงานอันน้อยนิดนะ อาจจะให้ดูได้เป็นนิดเดียวนะครับ เพราะว่า มันยังสดอยู่นะ ยังไม่ได้เกี่ยว ก็ เดี๋ยวถ้ามีงานจะให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าเป็นยังไงดีขึ้นไหม อะไรยังไงนะครับ ถ้าแบบเราพอรู้ไปเรื่อยๆ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ เรื่องรถเกี่ยวข้าวโพด แล้วเราก็จะปรับไปเรื่อยๆ เราจะดูที่ว่ามันจะเป็นไง แต่แถวบ้านผมข้าวโพดก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนานะ ไม่ได้ดีอะไรแบบไร่ขนาดนั้นอะเป็นที่นานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำนาอะไรทำไร่นะ คือเขาไม่ได้ทำไร่โดยเฉพาะนะครับ แถวบ้านผมอะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่กดติดตามรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจัดให้ดูอีกแน่นอนสำหรับหัวเกี่ยวข้าวโพดลำพวนการช่างและรถเกี่ยวคันของเรานะ เจ้าช้างไวไฟ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกแชร์นะ ฝากติดตามใน TikTok ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ